สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง ครอบครัวแมวเหมียวสุขสันต์วันคริสต์มาส ปกแข็ง ผู้เขียน ลูซี่ บาวลิส ผู้แปล ลิลี่ ตินติน เป็นหนังสือแนว หนังสือเด็ก หนังสือภาพ นิทาน คำโปรย นับถอยหลังเทศกาลคริสต์มาสไปกับครอบครัวแมวน้อย เริ่มจาก สิบสอง วันก่อนถึงวันคริสต์มาส ครอบครัวแมวน้อยช่วยกันเตรียมตกแต่งบ้าน เตรียมอาหารอร่อย เขียนการ์ดไว้ให้กับเพื่อนๆ ที่พวกเขารัก มาร่วมกันใช้เวลาสุดอบอุ่นหัวใจไปกับพวกเขาจนกระทั่งถึงวันคริสต์มาสกันเถอะ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ หน้า ราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์อมรินทร์คิดส์ นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย